สวัสดีครับ ผมนายอรรถพล กล่อมรักษ์ รหัสนักศึกษา 6531220007 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้จะมานำเสนอสถานที่ฝึกสหกิจในอนาคต วันนี้ขอเสนอองค์การบริหารส่วนตำบลตะปานครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันได้เลยครับ ลักษณะโครงสร้างของหน่วยงาน ประกอบด้วย 1. ประวัติความเป็นมาขององค์กร ประวัติความเป็นมาขององค์กร องค์การบริหารส่วนตำบลตะปาน เดิมเป็นสภาตำบลตะปาน ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช 2537 ได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลตะปานจากกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2539 โดยมีที่ทำการตั้งอยู่ที่ 9/1 หมู่ที่ 1 บ้านปลายคลอง ระยะห่างจากที่ว่าการอำเภอพุนพินประมาณ 42 กิโลเมตร 2. ข้อมูลทั่วไปขององค์กร ข้อมูลทั่วไปขององค์กร ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลตะปาน ตั้งอยู่ที่ 9/1 ตำบลตะปาน อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เบอร์โทรศัพท์ 077927477 ที่ตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลตะปาน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างจากที่ว่าการอำเภอพุนพินประมาณ 42 กิโลเมตร มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลกรูด ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอเคียนซา ทิศตะวันออกติดต่อกับแม่น้ำตาปีและเขตอำเภอบ้านนาเดิม ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอคีรีรัฐนิคม 3. วิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ ตำบลตะปาน คมนาคมขนส่งสะดวก สาธารณูปโภคครบครัน 4. พันธกิจ 1. อนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมและประเพณี 2. พัฒนาและจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคให้เพียงพอด้วยการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. พัฒนา ปรับปรุง และเพิ่มความสะดวกสบายแก่ชาวตะปาน โดยจัดให้มีน้ำ ไฟฟ้า ถนน 4. มุ่งเน้นให้ชาวตะปานทุกคนได้รับการบริการที่เป็นเลิศและเท่าเทียมกัน ด้วยการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล 5. มุ่งเน้นสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวตะปานทุกคนมีสุขภาพอนามัยที่ดี แข็งแรงทั้งกายและจิตใจ ชีวิตมีความสุข และส่งเสริมให้เกิดชุมชนเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันกัน ภายใต้สังคมที่อบอุ่น 6. ส่งเสริมคุณภาพการศึกษาระดับปฐมวัย การประกอบอาชีพและความปลอดภัย 5 จุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา จุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา 1. มีน้ำอุปโภคบริโภคทั่วถึง 2. การคมนาคมสะดวก โครงสร้างพื้นฐานมั่นคง 3. ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี 6. โครงสร้างองค์กร กฎหมายกำหนดให้มีคณะกรรมการบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลตะปาน ตามมาตรา 58 ประกอบด้วย นายกองค์การบริหารส่วนตำบล 1 คน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 2 คน ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบล หรือผู้บริหารท้องถิ่น เรียกว่านายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งมาจากการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นโดยตรง 7. ความรับผิดชอบและหน้าที่การปฏิบัติงาน 1. พัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ตามมาตรา 66 2. มีหน้าที่ต้องทำตามมาตรา 67 ดังนี้ จัดให้มีและบำรุงทางน้ำและทางบก การรักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะ รวมทั้งการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ส่งเสริมการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ และผู้พิการ คุ้มครองดูแลบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามทางราชการมอบหมาย 3. มีหน้าที่ที่อาจทำกิจกรรมในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลตามมาตรา 68 ดังนี้ ให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ให้มีและบำรุงไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น ให้มีและบำรุงรักษาทางระบายน้ำ ให้มีและบำรุงรักษาสถานที่ประชุม การกีฬา การพักผ่อนหย่อนใจ และสวนสาธารณะ ให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์ ส่งเสริมให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัว บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพ การคุ้มครองดูแลและรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หาผลประโยชน์จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล กิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ 8. ข้อมูลด้านประชากรในท้องถิ่น ข้อมูลด้านประชากรในท้องถิ่น ข้อมูลประชากรในท้องถิ่นในการควบคุมดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลตะปาน ประชากรตามข้อมูลทะเบียนราษฎร์ แยกตามหมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ 1 ชาย 885 หญิง 849 รวม 1,734 คิดเป็นครัวเรือน 545 ครัวเรือน หมู่ที่ 2 ประชากรชายจำนวน 380 คน หญิง 352 คน รวม 732 คน คิดเป็นครัวเรือน 278 คน หมู่ที่ 3 ชาย 716 คน หญิง 676 คน รวมทั้งสิ้น 1,392 คิดเป็นครัวเรือน 502 ครัวเรือน หมู่ที่ 4 ชาย 378 หญิง 380 รวมทั้งสิ้น 758 คิดเป็นครัวเรือน 279 ครัวเรือน หมู่ที่ 5 ชาย 308 คน หญิง 290 คน รวมทั้งสิ้น 598 คน คิดเป็นครัวเรือน 202 ครัวเรือน รวมทั้ง 5 หมู่ ชาย 2,667 หญิง 2,517 รวมทั้งสิ้น 5,214 และคิดเป็นครัวเรือน 1,806 ครัวเรือน สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ